รีวิวไอ้เปรตตะนาวสี คู่แข่งบักเปรตวัดสุทัศน์เดี๋ยวคลิปหน้าพวกผมจะเอาเขามาปะทะกันนะครับผมว่าใครจะ เอ ไอ และการเซฟดีกว่ากันเนาะและอีกเรื่องหนึ่งข่าวที่น่าเศร้ามากเลยนะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานี้นะครับผมโจต้ากองหน้าลิเวอร์พูลนั้นได้เสียชีวิตลงไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับผม ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับดิเอโกโจต้าด้วยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับโลกหน้านะครับผมแล้วก็หลับให้สบายนะโจต้านายจะเป็นตำนานของทีมลิเวอร์พูลตลอดไป ก็ที่ผมพูดไปนี่ก็เป็นข่าวจริงนะครับผมไม่ได้เอา fake news ที่ไหนมาเล่าเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับดิเอโกโจต้าด้วยนะครับผมอ่ะมามามาเข้าเรื่องนะครับผมตอนนี้งูสิงอินเตอร์มิลานพบกับทีมราชันชุดขาดนะครับผมย่างออกมาโกโก้ให้คนโง่มันผากอันนี้ก็สิเป็นทีมผมนะครับผมนี่นำโดยไอเปตาเน่าซีนะครับผมกัปตันทีมกับบอลลูนคันน็อตเนาะอันนี้ก็สิเป็นทีมข้าเจ้านะครับผมแต่ญาติไลครับเสียวดากนำทีมโดยบักแกดเออเหลือนะครับผมนะครับกะสองฝ่ายกับพร้อมแล้วครับจังหวะนี้ครับผม เอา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 เน็ตเออเหลือเน็ตเออเหลือไอ้งูจงอางเคลียร์มาให้มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทเคลียร์ให้เควินเดอะบอยเควินเดอะบอยลำลำอยู่ข้าวหนึ่งแล้วก็ส่งให้ ไอ ดับเบิลยู ตัวตึง ไอ ดับเบิลยู ตัวตึงส่งกลับให้ แอล บี สุดตึงของผมส่งกลับมาที่ไอ้บอยกูนะครับผมมาที่ไอ้งูจงอางเอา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 คาล่ำเออส่งมาที่มิสเตอร์บีนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่มีหยังเกิดขึ้นบ่มีหยังเกิดขึ้นจานบ่เห็นจานบ่เห็นเล่นต่อเล่นต่อจานบ่เห็นทำ อู้ นี่ละมาตรฐานอบตโลกพระกำการนี่อย่าหาเล่นบ่แม่นเขาเจ้าซื้อกรรมการติอู้ เขาเจ้ามาแข่งฟรีๆเสือกยังมาขี้โกงอยู่เนาะลูกอีห่าเอ้ยโค้ชทีมเขาเจ้าก็นาคือผีปลาหลูดนี่หน้ากับพ่อกำการนี่โค้ชทีมเฮาล่ะครับอ้ายรอคือบักปอกสยองซะแล้วบุ้ยคักขนาดกับไอ้เล่าจักมันคักแม่นแน่บ่ว่าน้อยว่าใหญ่ก็รอเบิดแล้วรอจนบ่มีหม่องให้รอแล้วอุ้ยโค้ชกูก็หลงเจ้าของเนาะไปว่าเขาหน้าผีปลาหลูดเจ้าของหน้าปานผีปราสาทนี่ฮะอีหยังก็บ่มีหยังครับอ้ายผมแค่เว้าประมาณจมๆกับเจ้าของอะครับอ้ายมึงอย่าให้กูจับได้นะว่ามึงว่ากูอะฮะจังหวะนี้มิสเตอร์บีทก็ส่งมาให้ แอล ดับเบิลยู ตัวตึงครับผมส่งให้งูจงอางนี่ซับโดนมาจังหวะนี้จังใดครับเด็กแว่นปาดเขานี่บุ้ยค่ะขนาดครับไอ้เล่าบอกแล้วคันสิเล่นบอลอีหลีก็อย่าเล่นไกลงูจงอางเด้อพ่อเป็นเก็ตความรู้สมมุติแล่นไปแล่นไปสมมุติสู้เล่นน่ะสู้เลี้ยงลบงูจงอางมันก็แล่นไล่ดากสู้มันสิไปตอดขาสู้ล้มซะแล้วบ่มีดอกเด้อกรรมการมาจับงูจงอางออกมันก็ย่านคือมึงอะล่ะจังหวะนี้ครับผมเขาเจ้าเลี้ยงมานะครับผมไอ้ดำงูพยายามสิเขานะครับผมเอาไปต่อขาทีมเดียวกันจังหวะนี้เพิ่นสาวบอลลูกนี้บุ้ยบักเปตาหน้าสีฮับได้นะครับผมเอาจังใดจังใดเปตาหน้าสีจ้าลูกนี้บุ้ยอ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฮัมบักเปตาหน้าสีมึงเฮ็ดดีสุดแล้วอ้ายเข้าใจน้องลูกว่าให้มันผาดซื่อๆมึงอย่าขี่มาดหลายบักโทมัดเออเหลือกูใส่เอาจักบาทได้ล่ะบ่เป็นหยังครับผมอ่ายังไงกะมาที่ แอล บี สุดตึงของผมส่งมาที่บักบอยบักบอยเฮ็ดบอลเสียโอ้ยจังแม่นคักแม่นแน่โอ้ยเทนขี้เกียจโคเขาลูกนี่อ๋อบ่โคว่าเอาตีนใส่ตีนแทนไอ้ดำกำส่งมาที่ไอ้บอยนะครับผมมาที่ แอล ดับเบิลยู ตัวตึงครับผมพยายามเอามึงเฮ็ดบอลเสียนะลุยห่า ก็จบไปที่ครึ่งแรกนะครับผม กะบ่ว่าซั่นว่าซี้เนาะ อ้ายลาวก็เซฟอยู่ดอก บ่เป็นหยัง มันอาจจะพลาดได้นะครับผม เพราะว่าว่าหั้นมันเป็นลูกซ้ำเนาะ ลูกซ้ำไผสิฮับได้ คันฮับได้ก็โคตรเวอร์ละ จังหวะนี้เขาเจ้าส่งมาให้กันนะครับผม ไอ้ดำกำ เฮาก็สิไปแล่นจิ้ม สวยดำกำ บู๊ย จะแม่นคักแม่นแน่ครับ กองหลังคนนี้ฮักที่สุดแล้วครับผม ว่าสิเปลี่ยนเลื่อนยศลาวเป็นกัปตันทีมจักหน่อย บ่ว่าซั่นว่าซี้ลาวก็โหดอยู่เด้อสู จังหวะนี้ครับผม เขาเจ้ากะเอาระยะนะครับผม นี่ นี่ เป็นได พ่อไอ้ดำกำนี่ บอกแล้ว คันเจอไอ้ดำกำก็จื่อ เอา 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 ผมมิสเตอร์บีไปนอนใส่เขาเจ้า จังหวะนี้เขาเจ้าก็เลี้ยงมานะครับผม นี่ หลบสี่หลบห้าครับผม เจอจูจ้าบราซิล นี่ พ่อบักโลดคันน็อต กูบอกแล้ว บ่มีไผ โอ้ บักเทนขี้เกียจลุยห่า กูอึดคำด่ามึงแล้ว เสียบอลหลายเที่ยแล้วนะมึง กูแค่บ่เว้าซื่อๆดอก บ่เป็นหยังครับผม ยังมีไอ้เปรตตะนาวสี รับเข้มลูกนี้ ปุ้ย จะแม่นคักแม่นแน่ เซฟลูกปาฏิหาริย์ได้ตบมือเลย จังหวะนี้บอลก็เข้าทางมิสเตอร์บีนครับผม เอาเฮ้ย จาน จาน อุ้ย นี่ล่ะมาตรฐาน อบต. โลก กูแฮงบ่อยากมาเตะอยู่ เข้าฟรี ทุกอย่างฟรี ควยเอ้ย กรรมการน่ะบ่ฟรี ก็บ่ว่าซั่นว่าซี้ครับผม บอลก็ตกมาที่ แอล ดี บี ตัวตึง ส่งให้มิสเตอร์บี มิสเตอร์บีส่งให้งูจงอาง ส่งให้บักโจโจ ราคามศตวรรษครับผม อ้ายลาวสิเปิดไปทางกราบขวาหรือไม่ นี่ จูจ้าบราซิล ส่งให้งูจงอาง ลงปาดเข้านี่ บู๊ย จักแม่นคักแม่นแน่ กูบอกแล้วว่าอย่าเล่นบอลใกล้งูจงอางวะ เตะแล้วอย่าขี้มาดนะ บักงูจงอาง เดี๋ยวถืกตีนเขาเจ้าเด้อล่ะ ถืกส้นตีนนอกสนามแล้วกูบ่ซอยเด้อ มาฮ้อง เอ้ย อ้ายครับ อ้ายครับ ซอยผมแหน่ ผมถืกนำตี กูบ่ซอยอะ บอกให้ กูสิแจ้งสถานนิมิตมาจับมึง มันมีแต่สถานพินิจบ่แม่นติครับอ้าย จักแล้ว กูก็เว้าอีมาลัวตัวเหลกูไปจั่งซั้นล่ะ สูก็อย่าซีเรียสกับคำเว้ากูหลาย กูก็ขี้เดามโนมนาพากย์ไปจั่งซั้นล่ะ จังหวะนี้เขาเจ้าก็ส่งให้กันนะครับผม โดนขนอดเขา แล้วก็กิ้ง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  แล้วก็สาดไปนะครับผม อุ้ย คักขนาดครับอ้ายลาว ดีแล้วเด้อ รถคันน็อตเด้อ เฮ็ดจั่งซี้ดูๆเด้อ ว่าแต่อย่ากลิ้งไปใส่เขาเจ้าล่ะ เดี๋ยวหัวเหลี่ยมๆมึงเป็น คือมันคือจั่งฟุตบอล เขาเจ้าสิคิดว่าบ่ออก เขาเจ้าสิเตะหัวมึงอะล่ะ จังหวะนี้ครับผม บักเทนขี้เกียจส่งให้บักโจโจ ราคามศตวรรษนะครับผม ส่งให้งูจงอาง งูจงอางส่งให้มิสเตอร์บีนะครับผม กำลังสิเลี้ยงไปยิง เอา ติดลูกบักห่าเอ้ย เฮ็ดแม่งหยัง บัก แล้วบักบอยมันเฮ็ดหยังของมันนี่เฮ้ย เอา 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 ไอ้ดำ ไอ้ดำ เอาไปเตะอัดเขาเจ้า อุ้ย นี่เห็นบ่ ถืกกรรมการโบยเลย บ่ว่าซั่นว่าซี้ เขาเจ้าก็ได้ฟรีคิกนะครับผม เขาเจ้าก็ส่งให้กัน เล่นหมู่เลียดๆก่อน เอาเล่นเลียดๆก่อน นี่ เสียบ เสียบ โอ้โห ลีมาลัวตัวเม เอา เอา เออ เออ สาดไป บุ้ย คักขนาดครับไอ้ดำ เอา เฮ้ย ลูกโทษติ อ๋อ ฟรีคิก เอาไปยังบักเทนขี้เกียจไปปิดข้างเด้อหำเด้อ อ่า บักเปตะนาวสี โอ้ เว้าทันได้ขาดคำ กูกำลังสิเว้าว่าเปตะนาวสีฮับได้อยู่แล้ว บักเทนมึงอะไปตัน บักควย กูบ่ได้สั่งมึงไปด้วยซ้ำ แล้วที่อ้ายสั่งบักเทนว่าหั่นนี่คืออิหยังครับ ไส ไผสั่ง กูบ่ได้สั่งมัน หุ้ย จั่งแม่นคักแม่นแน่ จำไว้เลย มึงอย่าลื่นความโคตรส่ำนั่นล่ะ ก็จบสกอร์ไปที่ สอง ประตูต่อ สอง นะครับผม ส่ำว่าจาวกันเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจให้กับดิเอโก โจต้าด้วยนะครับผมที่เสียชีวิตไป ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย